สวัสดีค่ะ ตูนจาก D-Luck Property นะคะ ตอนนี้นะคะตูนก็อยู่ที่โครงการ Once Pattaya ค่ะ วันนี้ตูนก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมห้องตัวอย่างห้อง STUDIO นะคะ ไซส์ ยี่สิบแปด ตารางเมตรกันค่ะ ตัวประตูของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว digital door lock ให้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะมีในส่วนของตู้เก็บรองเท้านะคะ ที่ทางโครงการเนี่ยให้มาเยอะมากๆค่ะ ตั้งแต่พื้นนะคะจนถึงเพดานเลยค่ะ นี่ และตรงนี้นะคะในโซนของห้องครัวนะคะ ก็จะ built-in มาแบบนี้เลยค่ะ แถมโครงการนะคะก็ให้ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้ามาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ไมโครเวฟ hood นะคะ ทางโครงการก็ให้ค่ะ ฝั่งขวามือของตูนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าห้องน้ำที่นี่นะคะ ค่อนข้างใหญ่มากๆค่ะ ในส่วนของห้องน้ำที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าค่อนข้างกว้างโปร่งโล่งมากๆค่ะ และในส่วนของอ่างล้างหน้านะคะ อ่างล้างมือเนี่ยตรงเนี้ยก็คือมีพื้นที่ที่วางของเนี่ยเยอะมากๆ และตัวกระจกนะคะที่ เหมาะสำหรับสาวๆทุกท่านค่ะ ที่แต่งหน้านะคะ เพราะไฟสวยมากๆที่นี่สามารถกดเปิดปิดไฟตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ถัดเข้ามานะคะก็จะเป็นในส่วนของเอ่อตัวของ rain shower นะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกนะคะ ที่จะมีกระจกกั้นกลางแบบนี้ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวห้องนอนนะคะ ก็จะมีกระจกบานเลื่อนแบบนี้ค่ะ ที่สามารถกั้นความเป็นส่วนตัวกั้นกลิ่นจากในห้องครัวนะคะ เข้าไปยังห้องนอนค่ะ เข้ามานะคะ ฝั่งซ้ายมือของตูเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ มาพร้อมกับเก้าอี้สองตัวแบบนี้เลยค่ะ ถัดเข้ามานะคะก็จะมี เป็นส่วนของ built-in ตรงนี้นะคะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้านะคะ ห้องขายจริงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ผนังพื้นเรียบนะคะ ติดวอลเปเปอร์ให้ค่ะ มีทีวีขนาดใหญ่ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชั้นวางทีวีให้อีกด้วยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องสำอางนะคะ ที่มาพร้อมกับกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะฝังไฟไว้ข้างในด้วยนะคะ สามารถเห็นได้เลยว่าเราจะ ต้องการชุดไหนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะทางโครงการเนี่ยก็ได้ built-in ให้มาเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้านะคะ ที่ ไม่รู้ว่า ใช้พื้นที่ตรงนี้ทำอะไรนะคะ ก็สามารถ built-in เป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของเตียงนะคะ ทางโครงการเนี่ยก็ให้เป็นฐานเตียงขนาด หก ฟุตเลยค่ะ มาพร้อมกับ โต๊ะหัวเตียงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอกับตัว daybed นะคะ ตรงนี้ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ทางโครงการก็ให้นะคะ และห้องนะคะก็จะมาพร้อมกับตัวผ้าม่านนะคะ ที่ทางโครงการเนี่ยติดเอาไว้ให้ค่ะ แล้วก็ตัววอลเปเปอร์ด้วยนะคะ ต่อไปเนี่ยเราไปดูตรงระเบียงกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวระเบียงนะคะ ทางโครงการเนี่ยก็ให้พื้นที่ใช้สอยมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างกว้างมากๆค่ะ โดยโครงการนะคะก็แถมพื้นที่มาให้เพิ่มอีกค่ะ โดยพื้นที่ตรงนี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยก็ไม่ได้คิดค่าบริการอะไรเพิ่มเติม ค่าส่วนกลางก็ไม่ต้องเสียด้วยค่ะ